อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ยังคงอยู่ในใจเสมอ 5 ปี รักไม่ลืมคุณวิชัยศรีวัฒนประภา สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้จัดพิธีรำลึกครบรอบ 5 ปี การจากไปของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสร ณ อนุสรณ์สถานวิชัยศรีวัฒนประภา บริเวณสนาม King Power Stadium วันนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว หลังการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจบลง ครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานสโมสร กัปตันเอริกสวอฟเฟอร์ กัปตันอิซาเบลล่าโลซาเลโควิช และทีมงานอีก2คน นางสาวนุสราสุขหน้าไม้ และนายกวีพรพันแพร ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่สนาม King Power Stadium ผู้คนในเมืองเลสเตอร์ตลอดจนทั่วโลก ต่างออกมาแสดงความอาลัยถึงผู้เสียชีวิตทั้ง 5 คนกับเหตุการณ์ดังกล่าว การสูญเสียประธานสโมสร ผู้ที่เป็นที่เคารพรักยิ่งของทุกคน ผู้มีวิสัยทัศน์ในการบริหารสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ท่านได้สร้างความภาคภูมิใจและหล่อหลอมผู้คนในเมืองเลสเตอร์ และกำหนดนิยามใหม่ให้กับความเชื่อของผู้คนว่าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ พิธีการช่วงเช้าของวันนี้ จะมีการจัดพิธีส่วนตัวภายในอนุสรณ์สถาน โดยมีคุณซูซานวีแลนประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้บริหารระดับสูงของสโมสร พร้อมทั้งตัวแทนของทีมฟุตบอลชายและทีมหญิง รวมตัวกันเพื่อร่วมไว้อาลัยและร่วมแสดงความระลึกถึงอดีตประธานสโมสร และผู้เสียชีวิตอีก 4 ท่าน ซึ่งเป็นโอกาสที่ครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้จะมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อยืนยันเจตนารมณ์และวิสัยทัศน์ ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ของสโมสรภายใต้การบริหารของท่าน พิธีการทางพุทธศาสนาจะมีขึ้นที่สนาม King Power Stadium และที่สนามฝึกซ้อมซีเกรฟบริเวณอนุสรณ์สถานวิชัยศรีวัฒนประภา สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เงียบสงบ แฟนบอลสามารถเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานตั้งแต่ช่วงกลางวันของวันนี้ เพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงผู้เสียชีวิตทุกคนในเหตุการณ์นี้ได้ 8 ปีในฐานะประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ ของคุณวิชัยได้มีวิสัยทัศน์ในการบริหารสโมสรอย่างมีเอกลักษณ์ มีความมุ่งมั่น มีความเอื้อเฟื้อต่อชุมชน ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จด้านการบริหารกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งตลอดกาล หลังจากเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2014 2 ปีถัดมา ทัพเลสเตอร์ทำให้ทั้งโลกต้องจดจำถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เมื่อเลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ซึ่งในเวลาต่อมายังสามารถก้าวเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกด้วย คุณวิชัยเป็นที่จดจำถึงความรักความอบอุ่นและการให้ของท่าน รวมถึงความสำเร็จของสโมสรเลสเตอร์ที่วิสัยทัศน์ของท่านช่วยทีมบรรลุผลสำเร็จ ทั้งนี้คุณวิชัยได้บริจาคเงินส่วนตัว 4 ล้านปอนด์ผู้ช่วยองค์กรการกุศล ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเลสเตอร์ทำให้ชีวิตของคนในท้องถิ่นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงโรงพยาบาลเด็กไปจนถึงศูนย์ศาสนาในท้องถิ่น และได้ลงทุนในโครงการที่มีความสำคัญต่อชาวเมืองเลสเตอร์ คุณอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรคนปัจจุบัน ได้ให้คำมั่นกับสโมสร ว่าจะเดินตามวิสัยทัศน์ของคุณวิชัย โดยได้ดำเนินงานโครงการการกุศลผ่านมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา ภายใต้การบริหารสโมสรของคุณอัยวัฒน์ เลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี 2021 และยังคว้าแชมป์ FA Community Shield ได้ในปีเดียวกัน ตลอดจนเริ่มฤดูกาล 2021-2022 ด้วยการลงเล่นในฟุตบอลทั่วยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก สนามฝึกซ้อมเลสเตอร์ซิตี้เทรนนิ่งกราวด์เป็นหนึ่งในสนามฝึกซ้อมชั้นนำระดับโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในวิสัยทัศน์ของคุณวิชัยที่มอบไว้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ โดยเปิดทำการเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เป็นสนามฝึกซ้อมที่งดงาม และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับการดำเนินงานของทีมฟุตบอลชายและทีมชุดเยาวชน ในขณะเดียวกันเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิง ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรในปี 2020 และได้รับการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ FA Women's Super League โดยทันที โดยที่ทัพจิ้งจอกสาวมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการลงเล่นลีกสูงสุดเป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกัน 27 ตุลาคม 2561 จะยังคงอยู่ในความทรงจำของครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ตลอดไป เป็นค่ำคืนที่พวกเราได้สูญเสียประธานสโมสร ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพรักยิ่งของทุกคน และสูญเสียเพื่อนร่วมงาน ท่ามกลางความเศร้าโศกนี้ ก่อเกิดแรงแห่งความสามัคคี และความเข้มแข็งให้กับทุกคน